ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ตอน ข้าใคร่ให้ท่านพานพบประสบการณ์ปานนี้ แรงกระตุ้นให้เราเป็นพยาน ผู้เชื่อทุกคนต่างรู้ว่า พระเยซูมุ่งมา่ปรารถนาให้เราออกไปเป็นพยานประกาศนำผู้คนมารับความรอด เรารู้จักพระมหาบัญชาดี เราท่องจำได้ แต่พอเราใช้ชีวิตประจำวันเราก็เพลิดเพลินกับสิ่งโน้นสิ่งนี้รอบตัว แล้วเราก็ลืมคำสั่งของพระองค์ นานเข้าก็กลายเป็นความเคยชิน แล้วก็ลงเอยด้วยการอยู่เฉยๆตัวใครตัวมัน เราไม่คิดจะเป็นพยานนำใครมารู้จักพระเจ้าคริสตจักรก็เช่นเดียวกัน เราอาจง่วนอยู่กับความสุขในโบสถ์จนลืมคนภายนอกจำนวนมหึมาที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า ผมเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Defiance ชื่อภาษาไทยว่าวีรบุรุษชาติพยัคฆ์ นำแสดงโดยดาราดังแดเนียล เครก เป็นเรื่องจริงที่เกิดปี 1941 ช่วงสงครามโลกครั้งที่2 ตอนนาซีบุกเข้าไปในยุโรปตะวันออก กวาดล้างยิวมาค่ายกักกัน เพื่อฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ตามที่เรารู้กันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อสงครามสงบลง นาซีฆ่ายิวไป 6 ล้านคน ช่วงนั้นเบลารุสพี่น้อง 3 คนคือ ซีทิเวีย ลีซุส และเอเซียล ที่พ่อแม่ถูกนาซีฆ่าตาย แต่ 3 คนพี่น้องรอดตาย พวกเขาจึงตัดสินใจมาหลบซ่อนอยู่ในป่า ที่ตนชำนาญมาตั้งแต่เด็ก คือรู้ทางหนีทีไล่อย่างดี เมื่อพวกเขามั่นใจว่านาซีกำลังจะกวาดคนในหมู่บ้านไปฆ่า ในขณะที่พวกเขาปลอดภัย จึงตัดสินใจลอบเข้าไปชวนคนในหมู่บ้านให้มาเข้าป่าร่วมกับพวกเขา หลายคนลังเล แต่ท้ายที่สุดก็มีชาวบ้านประมาณ 1,200 คนออกจากหมู่บ้านเข้าป่ากับเขา เป็นชุมชนน้อยๆ ทุกข์ยากในป่านาน 2 ปีจนสงครามเลิก ยิวพ่ายแพ้ ยิวที่ออกมารอดตายเกือบหมดทุกคน พี่น้องสามารถไปหาดูในคลิปในลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ แรงจูงใจที่ทำให้เราช่วยคนอื่นมีพลังมากที่สุดคือความรัก พระเยซูตรัสว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ผมวิเคราะห์ตัวอย่างที่ผมยกมาข้างต้นนะครับ ซีทิเวีย ลีซุส และเอเซียล 3 คนพี่น้อง ที่พ่อแม่ของเขาถูกทหารนาซีฆ่าตายหมดนั้น เขาแลเห็นชัดเจนว่าคนในหมู่บ้านจะถูกฆ่าทั้งหมด ส่วนเขาทั้ง3คนมีทางรอดตาย เพราะป่าที่เขาหลบซ่อนนั้น เขาชำนิชำนาญ ถ้าเยอรมันไม่เก่งจริงก็คงไม่เสี่ยงตายเข้ามา แล้วเขาก็คิดต่อไปว่าเขาจะรอดตายแค่พวกเขา3คนเท่านั้นหรือ คิดแล้วก็เขาก็ตัดสินใจว่าเขาต้องเข้าไปชักชวนชาวบ้านออกมา เขาพร้อมปกป้อง แม้ง่ายนะครับ เพราะชาวบ้านหลายคนโดยเฉพาะผู้ใหญ่ยังไม่เชื่อว่านาซีจะเอาพวกเขาไปฆ่า การแอบเข้าไปชักชวนคนเป็นพันออกเข้าป่าใช่ว่าจะง่ายดายที่ไหนแต่เพื่อช่วยชีวิตของพวกเขาเรื่องยากก็ต้องทำให้ได้ถามว่าอะไรคือแรงจูงใจพวกเขาผมเห็นว่า มี2ประการครับประการที่1คือแลเห็นอันตรายที่อยู่ข้างหน้าประการที่2คือรักชาวบ้านเหมือนที่รักตัวเขาเองวันนี้เรามีคนไทยและคนอีกจำนวนมากรอบตัวเราที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าศัตรูกำลังย่ำยีหลอกลวงให้หลงเชื่อว่าจะพาพวกเขาไปแค่ทำงานจะคุ้มครองจะให้ชีวิตรอดทั้งที่เจตนาคือการเอาไปฆ่าพระเยซูตรัสว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อที่จะลักฆ่าและทำลายเสียแต่เรามาเพื่อเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์จากพระธรรมยอห์นบทที่10ข้อที่10เหตุที่ผมดูหนังเรื่องนี้เพราะผมสนใจว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่ทหารนาซีฆ่ายิวอย่างมโหฬารนั้นมีใครรอดได้บ้างและรอดโดยวิธีใดปกติผมไม่ชอบเรื่องนิยายที่แต่งขึ้นมา แต่ผมอยากรู้เรื่องจริงพอผมทราบว่าเรื่องนี้เป็นประวัติศาสตร์จริงก็ยิ่งอยากรู้ผมสนใจจริงๆวันนี้ขณะที่มารกำลังเข่นฆ่าผู้คนให้พินาศมีทางรอด ครับมีทางรอดอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะเตรียมให้กับเราทั้งหลาย ทางการไถ่โทษของพระเยซูคริสต์นี่คือข่าวประเสริฐนี่คือความจริง ไม่ได้อิงนิยายแม้แต่น้อยนิด เมื่อเรามารู้จักพระเยซูคริสต์ชีวิตของเราเปลี่ยนไปหมดจากคนที่เคยตกเป็นทาสของเหล้ายาปลาปิ้งติดหวยติดเบอร์เพเยอหัวไม่ขึ้น จากคนที่เคยตรอมตมท้อแท้พ่ายแพ้ตัวเองยิ่งแก้ยิ่งยุ่งเหยิงยิ่งปัญหาในการงานและครอบครัวอีดุงตุงนาง หาความสงบไม่ได้วันนี้พระเจ้าเมตตาช่วยให้เราหลุดพ้นออกมาเป็นไทยผมไม่ได้บอกว่าเราจะไม่พบความยากลำบากอะไรเลยเหาะขึ้นไปอยู่บนวิมานฟ้าแต่ความจริง ก็คือความยากลำบากที่ผ่านพบเป็นเรื่องไม่ใหญ่ไม่โตเกินกำลังอะไรพระเจ้าทรงยอมให้เกิดเพื่อปั้นเราให้แข็งแกร่งต่างจากการอยู่ในเงื้อมือศัตรูที่จะเอาเราตาย ในภาพยนตร์เรื่อง Defiance ที่ดูเข้าไปในเนื้อเรื่องก็จะพบว่าการอยู่ในป่านาน2ปีนั้นลำบากแค่ไหนโดยเฉพาะเรื่องที่พักในหน้าหนาวและเรื่องอาหารการกินแต่ความลำบากนี้ก็นับว่าขี้ประติ๋วเมื่อเทียบกับเวลาอยู่ในค่ายกักกันนาซี ความสุขและความยินดีที่เรากำลังได้รับในวันนี้ในขณะที่ญาติพี่น้องของเรากำลังเหือดแห้งหาทางออกไม่เจอนั้นคือแรงจูงใจยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เราอธิษฐานเผื่อเขานำข่าวประเสริฐไปบอกเขา พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้ประมาณ 2,000 ปีแล้วทรงเปิดตาคนตาบอดเปิดปากคนใบ้คนง่อยให้เดินได้ขับผีออกจากคนถูกสิงสั่งสอนเราว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้มีความสุขไถ่โทษความผิดบาปของเราที่ไม้กางเขนพระพรเหล่านี้เราได้รับได้สัมผัสทั้งสิ้น เรามีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีร้องเพลงได้ทุกวันเราหายปวดหัวอย่างในอดีตที่เราเป็น เราตักตวงพระพรที่พระเจ้าให้กับเราในชีวิตประจำวัน หันไปมองเพื่อนพี่น้อง ที่เขายังไม่เคยประสบเรื่องนี้ในแม้แต่น้อย เราไม่อยากให้คนที่เรารักได้สิ่งดีสิ่งเดียวกันนี้หรือ เราจะรับสิ่งดีอยู่เพียงผู้เดียวหรือ พระเยซูตรัสว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เมื่อเราพบสุขจะไม่ชวนให้คนอื่น ที่กำลังทุกข์ใจมีสุขอย่างเราหรือ หากเขายืนกระต่ายขาเดียว ไม่ยอมรับสิ่งที่เราหยิบยื่นให้ นั่นเป็นคงอีกเรื่องหนึ่ง คงไม่มีใครฝืนใจใครได้ แต่คำถามก็คือเราได้พยายามเต็มที่แล้วหรือยัง เพลงที่ชวนพี่น้องในวันนี้คือ ข้าใคร่จะให้ท่าน พบประสบการณ์ปานนี้ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ